ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพิธีกรข้างๆนานาเนี่ยเขาดูจริงจังกับการทำกิจกรรมบางอย่างอยู่
ครับ
คุณ chef ค่ะคุณ chef กำลังทำอะไรอยู่คะ
คือปลาหมึกที่เราซื้อมาเนี่ยตามธรรมชาติก็คือตัวเขาผิวเขาจะเรียบๆ
ใช่ค่ะ
ถามว่าสะอาดไหมถ้าเราทำสะอาดก็เราก็ดูผิวเผินได้แต่นี่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันสะสมในท้องของเขา
ค่ะ อุ้ยเรายังไม่ทันเปิดรายการคุณก็สอนเคล็ดลับแรกแล้วเหรอเคล็ดลับที่หนึ่งของคุณ
อ่าฮะ
chef เนี่ยนะคะเขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยอยากให้ทอดเสร็จแล้วมันพองขึ้นมาเนี่ยเขาบอกให้พลิกด้าน1ล้างสะอาดมากขึ้น2เนี่ยหลังจากพลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะปลาหมึกก็จะพองสวยด้วย
ครับ ฮะ ครับ ก็จะเป็นคือถ้าเรามาหั่นแล้วมันจะเป็นวงขึ้นมาอย่างนี้
เรายังไม่ทันพูดเมนูเลยด้วยนะเราสอนล้างปลาหมึกแล้วอะโอ้โหวันนี้เป็นวัยรุ่นใจร้อนจริงๆเมนูของเราเนี่ยนะคะเราจะทำคาลามารีกันค่ะเจ้าคาลามารีเนี่ยคือปลาหมึกทอดนั่นเองค่ะแต่วันนี้เนี่ยคุณ
<laughs> เออ โอเค อ่า อ่า ฮะ
chef บอกว่ารุ่นใหญ่อย่างเราทำคาลามารีธรรมดาธรรมดาไปคุณ
ครับ
chef ก็เลยทำคาลามารีแล้วก็สอนทำหม่าล่าแบบง่ายๆด้วยเมนูสุดฮิตสำหรับวัยรุ่นนอกเหนือจากการชุบแป้งทอดแล้วเคล็ดลับของคุณ chef เยอะมาก
ง่ายแบบนี้ก็ปราบเซียนนะครับ
ๆโอ้ย
อยากรู้เคล็ดลับติดตามชมนะครับ
คุณ chef
ครับ
ซื้อมาเสร็จแล้วบางคนเขาอะล้างปลาหมึกด้วยการใส่น้ำส้มสายชูน้ำมะนาว
ฮะอันนั้นดับคาวครับ
ดับคาวอันนี้เราดับคาวเสร็จละเดี๋ยววันนี้หลังจากดับคาว chef จะสอนหั่นแล้ว chef จะสอนหมักให้ปลาหมึกฉ่ำใช่ไหม
ก็ให้มีความชื้นของแป้งที่เราทอดแล้วมันจะกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างใน
มา chef หั่นยังไงคะ
คือปลาหมึกเมื่อกี้ที่เราซื้อมาเราก็ทำความสะอาดก็พลิกกลับข้างในออกข้างนอกใช่ไหม
แล้วก็ไม่พลิกอีกแล้วนะพลิกทีเดียวพอ
ฮะหลังจากนั้นเราก็จะตัดแล้วมันก็จะ คือมันจะไม่ยุบตัวลงมันจะพองขึ้นลักษณะถ้านั้น
อ๋อเวลาทอดมันจะพอง
ถ้าเราทำตามธรรมชาติถ้าเราตัดปุ๊บมันก็จะรีบตามตัวของเขา
ใช่ใช่
อันนี้เราทอดปุ๊บมันก็จะโป่งมันก็จะดู
ได้ค่ะ หลังจากล้างดับคาวแล้วจะใช้น้ำส้มสายชูน้ำมะนาวตามชอบเราจะมาหมักนมก่อนเวลาทอดเนี่ยจะได้ฉ่ำแล้วก็จุยซี่มากๆใช้นมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะคะอร่อยหอมมันเข้มข้นกระป๋องนี้ทำให้คุณทำอาหารได้ครบจบทุกเมนูคาวหวานค่ะ
ครับ ครับ
ใส่นมข้นจืดในการหมักปลาหมึกเนี่ยเวลาทอดออกมาเนื้อจะได้ยังคงฉ่ำแล้วปลาหมึกของเราก็จะมีกลิ่นเฉพาะด้วยค่ะหลังจากหมักปลาหมึกกับนมข้นจืดแล้วเราจะใช้เวลาประมาณ30นาทีในตู้เย็นเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วมาทอดกันดีกว่าค่ะก่อนทอดเนี่ยเราจะเอาเจ้าน้ำมันร้อนๆของเราเนี่ยแบ่งมาใส่ในชามที่เป็นพริกหม่าล่าของคุณ
ฮะ ครับ
chef ใช่ไหมวันนี้คุณ chef บอกสูตรแบบไม่กักเลยอะเรายังตกใจเลยว่าคุณ
อ่าฮะ
chef บอกขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่าฮะ
เราจะตั้งน้ำมันรำข้าวสำหรับทอดนะคะแล้วเราก็จะเอาน้ำมันที่ร้อนๆในใส่ลงไปในพริกหม่าล่าของเรา แน่นอนค่ะน้ำมันที่ใช้วันนี้ต้องจุดเกิดควันสูงเวลาทอดอาหารจะได้กรอบนานวันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะระหว่างรอน้ำมันร้อนคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเคล็ดลับของคุณ chef ประจวบนานาไปแอบหลอกถามมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณ chef บอกว่าผงหม่าล่านี่แหละที่เราซื้อกันมาเนี่ยนะร้านไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าเพิ่มกลิ่นให้มันหอมยิ่งขึ้นใส่ยี่หร่านะคะชวงเจียพริกชี้ฟ้าแห้งป่นแล้วก็กระเทียมค่ะสับละเอียดแบบนี้ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บจะเป็นหม่าล่าสูตรที่ใครกินก็ชอบ อ่ะแล้วเราจะทิ้งส่วนผสมนี้ให้เย็นแล้วมาผสมกับมายองเนสค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำส่วนผสมที่เป็นการคลุกแป้งแห้งถูกไหมคะคุณ
ครับครับ
chef ทอดของอะไรเนี่ยนะแป้งสำหรับทอดก็สำคัญค่ะคุณขาหลายครั้งผสมเองวุ่นวายจังคุณขาซื้อเป็นถุงแบบนี้ผสมสำเร็จแล้วแป้งประกอบอาหารตราโกกิกรอบกรอบจิ้มอะไรก็กรอบวันนี้คาลามารีของเราเนี่ยนะคะจะมีการปรุงรสด้วยซุปผงรสไก่ตราโลโบ ใส่ลงไปนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณ chef จะทอดใช่ไหมคะ
กับวิธีทอดเราก็จะมีของที่เราหมักเอาไว้แล้วเสร็จแล้วเราขึ้นมาคลุกกับแป้งที่แห้งแล้วก็สะบัดแล้วก็มาชุบในน้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้
เราจะทอดด้วยการชุบแป้งแห้งชุบน้ำชุบแป้งแห้งเพื่อให้เขาขึ้นเป็นเกล็ด
ครับ
อีกหนึ่งเคล็ดลับของคุณ chef หนูได้ข่าวมาว่าปลาหมึกน่ะคุณ chef อยากให้มีกลิ่นของเครื่องสมุนไพรเวลาทอดลงไปด้วยเพราะฉะนั้นน่ะกระเทียมพริกใส่ลงไปตอนทอดปลาหมึกใกล้ได้ที่แล้วก็หย่อนลงไป
ใช่
เอาละ อุ้ยเทคนิคคุณ chef ปลาหมึกเราชิ้นโตขึ้นจริงๆค่ะจากปลาหมึกตัวกระป้อยเดียว
ฮะ
พองสวยเลย หม่าล่าของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปในปลาหมึกทอดเลยอะเคล้าเลยกินเลยอร่อย มายองเนส ใส่ลงไปเผ็ดน้อยเผ็ดมากตามชอบ หม่าล่า happy มากอะ เนี่ยรู้เลยว่าแบบเผ็ดสะใจ แบบนี้ ทำเองอะจิ้มให้หนำ ใส่ต้นหอมไปหน่อยในนี้ แล้วอาหารทะเลอ่ะมันต้องมีแบบเลมอนเสี้ยวหนึ่งเนาะบีบก่อนทานนี่มันแบบปริ๊บขึ้นมา คาลามารีหมาล่าเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม chef ประจวบของเราโชว์เทคนิคและเคล็ดลับในการทั้งดับคาวทั้งการทอดที่สำคัญทำพริกแบบหมาล่าแบบมือโปรให้คุณผู้ชมชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมลองเอาเทคนิคของ chef ประจวบไปลองทำกันดูนะ และถ้าอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเรานะคะ
เสร็จแล้วครับ
chef ประจวบจัดให้ เจว่าเอาไหม
เดี๋ยว
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเรานะคะ
เจ๊ประจวบจัดให้